วันนี้ในวิทยาภาษาไทยชั้นป .6 นะคะเรามาเรียนรู้ในเรื่องของหน้าที่ของคําบุพบทในหน้าที่ของคําบุพบทมีอะไรบ้างแล้วเรามาดูกันหน้าที่ของคําบุพบทบุพบทที่เราเรียนกันครั้งที่แล้วมีทั้งหมดเรื่องใช่ไหมบุพบทบอกเวลาบุพบทบอกตําแหน่งตั้งสถานที่บุพบทบอกผู้รับผลบุพบทบ,บอกความเป็นเจ้าของ บุพบทบอกความมุ่งหมายบุพบทบอกความเกี่ยวข้องและบุพบทบอกสาเหตุเอาล่ะ<า>วันนี้เราจะมาเจอกันในเรื่องของหน้าที่ของคําบุพบท<า>หน้าที่ของคําบุพบทมีอะไรบ้างหนึ่งหน้าที่นําหน้านามนําหน้านามนักเรียนต้องรู้จักแล้วนะคํานามคือที่ใช้เรียกชื่อคนจัดสิ่งของสถานาที่ ใช่ไหมทำให้แม่นนะเพราะนั้นนำหน้านามมันจะมีสามัญญนา,ามกับวิสา,ามัญนามใช่ไหมคือนามที่ชี้เฉพาะกับนามทั่วไปอ่านหนังสือของพ่อหายคำว่าขอองเป็นบุพบทบ,บุพบ,บ,บอลายลูกบอกความเป็นเจ้าของบอกความเป็นเจ้าของนำหน้านามนามคือคำว่า ก็ oh. อ่าใช่เพราะนั้นเรียนชนิดของคำทั้งชนิดตอนนี้เราไปกี่ชนิดแล้วเนี่ยคำนามหนึ่งชนิดชนิดที่สองคำศัพท์นามใช่เปล่า oh. ชนิดที่สาม oh. คำกริยาคำกริยาชนิดที่สี่ oh. คำวิเศษคำวิเศษชนิดที่ห้า oh. คำบุพบทคำบุพบท,บพบทเพราะนั้นเรายังเหลืออ,อีก สองชนิดใ่ะเรายัางเหลืออีกสองชนิดชนิดของคทั้งนิดนักเรียนต้องเรียนให้หมดในเทอเพราะนักเรียนต้องจำได้อ่าคำที่สองประโยคที่สองเขาไปเพื่อนคำว่าขับคำบุพบทคำบุพบทที่บอกความเกี่ยวข้องบอกอะไรบอกความเกี่ยวข้องหรือเปล่าอ่าบอกความเกี่ยวข้องถูกต้องเขาไปรับเพื่อน เพื่อนเป็นคำนาคำนมอ่าดูหน้าที่ชนิดสองหน้าที่ที่สองทำหน้าที่นำหน้าสรรพนามทำหน้าที่นำหน้าสรรพนามาาของฉันอยู่ที่เขาเห็นไหมคำว่าของเป็นคำบุพบทบอกอความเป็นเจ้าของเองอบอกความเป็นเจ้าของนำหน้าสรรพนามคือคำว่า ฉันฉันยกสองฉันชอบอยู่ใกล้เตอใกล้บอกใกล้ใกล้บอกสถานีหรือเปล่าครับอ่าใช่ใ<น>บอกตำแหน่งที่ตั้งสถานที่ใช่เปล่าใกล้เตอร์กตะนนั้น,นเธอเป็นคัสรรพนามสัพพนามอ่าทำชนิดที่สามทำหน้าที่ นำหน้าริยาเห็นป่ะวคำบุบกบดมักเข้ามาอยู่ในประโยคเสมอโดยที่บางครั้งนักเรียนต่งประโยคเรียนไม่รู้เลยว่าคําพวกเนี้ยมันคือคําประเภทไหนใช่ไหมเอากินเพื่ออยู่เห็นไหมคําว่าอยู่ไรคำริยาคำริยาเพราะฉะนั้นคําว่าอยู่ครั้งที่แล้วไม่ใช่คำบุบกบดเห็นป่าว ดูให้ดีคําว่าเพื่อเป็นคํำศริยาเพื่อแสดงบอกอะไรลูก<อ>เพื่อบอกอะไรความความประสงค์เพื่อบอกความประสงค์หรือความเกี่ยวข้องบอกความประสงค์ครับอ่าบอกความประสงค์เขาทํางานกระตั้งตาย กระทั่งกระทั่งบอกอะไรกระทั่งบอกกระทั่งบอกเวลาหรือเปล่าครับจนกระทั่งใช่ไหมครับอ่าทำงานจนตายเลยอ่ะดูที่ตายเป็นค,คํากริยาเขามาตั้งแต่คําว่าตั้งแต่บอก บอกเวลาครับบอกเวลาตั้งแต่ฉันตื่นนอนนะทํทำหน้าที่นำหน้าประโยคเห็นไหมบุพบทที่ทำหน้าที่นำหน้าประโยคคำว่าฉันตื่นนอนเป็นประโยคเห็นไหมลูกอ่าเขาพูดเสียงดังกับคนไข้คำว่าคนไข้ก็เป็นประโยคเหมือนกันใช่ไหมอ่าเพราะฉะนั้นมาสีช่ชน,นิดแล้วนะเหลือชน,นิดสุดท้ายหน้าที่ของคำบุพบททำหน้าที่นำหน้าคำวิเศษ เขาต้องมาหาฉันโดยเร็วเห็นไหมคำว่าเร็วเป็นคิเศษเขาเร็วสิ้นดีเร็วไหมนำหน้าคำว่าดีเห็นไหมจริงๆแล้วดีหรือไม่ดีดีดีหรือไม่ดีเขาเร็วสิ้นดีไม่ดีหรือไม่ดีไม่ดี่ดีเออไม่ดีดดเ,เร็วสิ้นดีแต่ไม่ดีแต่ไม่ดีใช่อทีนี้เรามาดู หน้าที่หน้าที่สามสิบครับสามสิบหน้าที่สามสิบให้นักเรียนวิเคราะห์คำบุพบทในประโยคแล้วบอกหน้าที่ของคำบุบุบุพบทนั้นเห็นไหมเสื้อตัวนี้เหมาะสําหรับเธอคาว่าสําหรับเป็นคําบุพบทเห็นไหมเติ่มคําว่าเธอทำหน้าที่น,นาําหน้าํำทำอะไรขนา ทำพัดน้ำเก่งมากอทีนี้เรามาดูนกพาบินออกรังยามเช้าเพื่อหาอาหารคำว่าเพื่อเปล่าคำว่าเพื่อใช่เชื่อมอะไรเชื่อมเชื่อมคำว่าคำ,ำว่าหาเก่งมากคำว่าหาเป็นคำคำกริยาครับคำกริยา พูดคนเดียวได้คนเดียวนะเนี่ยพูดคนเดียวได้คนเดียวอ่าทุกคนปฏิบัติตามข้อตกลงโดยดีคำว่าคำว่าอะไรลูกคำว่าตามอ่เรียนลืมลืมเมื่อกี้นี้ครูแล้วไงเมื่อกี้ทำหน้าเี่อ่ะเรียนทุกคนปฏิบัติตามข้อตกลงโดยดี อาหารไปดูข้างหลังหน่อยเห็นไหมเห็นหรือเปล่าเหมือนกันไหมเขาโดยาาหาสารโดยเร็วเพราะฉะนั้นไหนเป็นคำบุพบทคำว่าโดยครับคำว่าโดยเชื่อมคําว่าดีดีซึ่งเป็นคำวิเศษวิเศษ,เ,ศษเห็นมาอาคุณครูเดินออกกำลังกา,ายที่สวนสาธารณะทุกเช้า กำลังคุณปู่เดินออกกำลังกายที่สวน<ำ>สาธารณะทุกเช้าคำว่าอะไรกำลังใช่หรือเปล่าคำว่าที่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 เพิ่มคำว่าอะไรสวนสาธารณะ,าารณะใช่ซึ่งเป็น คำนามคำนามเก่งมากเก่งมากอ้าวข้อีขอ้ขอีใหญ่ให้นักเรียนใช้คำบุพบทแต่งประโยคแล้วขีดเส้นใต้ขีดเส้ว่าของนะอ่ะแต่งประโยคถ้าบอกว่า,าเรียกเป็นคนดีกว่าให้ใครแต่งดีให้ใครแต่งดีงดมิชรัน ข้อสีหนึ่งให้ครูหน่อยสิอิชรันอยู่ไหมคะดับหรือเปล่าอิชรันปิชรันอยู่คะ่ะอ่าปิชรันแต่งคำว่าของแต่งประโยคคํคำว่าของได้ยินไหมคะได้ยินลูกชัดเจ๋วเออชัดแจ๋ว พีชาันแต่งคำว่าของเมื่อกี้เลขไปไหนมาอ้าวชาันหลับหรือเปล่าสงสัยปีชาันจะหลับขอ,ขอคิดก่อนเขียนเนียบไปเลยอคิดข้อสอบบนะ้างอ้าวพูดว่าพี่เซษ ให้ครูหน่อยแตงคำว่าของให้ครูหน่อยใช่หยิบของคำว่าของครัวพิสิทธิ์แม่ของผมเป็นน่ารักอ๋อแม่ของผมน่ารักถูกต้องแม่ของผมน่ารักขีดเส้นใต้คำว่าของครัวพิสิทธิ์แม่ของผมน่ารักถูกต้อง,ออง,องคิดข้อสองได้แล้ว อใครคิดได้เสือใช่ไหมครับอ้าเสือตอบเลยข้อสองฉันมอบดอกมะลิแด่คุณแม่อ้เพราะว่าแด่เป็นดอเด็กเราใช้กับเด็กเด็กถูกต้องเด็กเป็นผู้ใช้แด่เด็กเป็นผู้ใช้ถ้ากอไก่ใครเป็นผู้ใช้ผู้สูงอายุผู้อาวุโสกว่าอ่าผู้ที่อาวุโสกว่า พาะมันเป็นกอไก่ mm. ผู้ถ้ากอไก่ผู้อุโสเป็นผู้ใช้อ่าข้อที่สามตั้งแต่ฉันตื่นตั้ฉันตื่นตั้งแต่เช้าเออใครใครบอกใครพูดเนี่ยหนูใช่ไหมใช่ครับเก่งมากลูกเขาตื่นตั้งแต่เช้าเห็นไหมเป็นบุพบทที่บอกเวลายากไหมลูกไม่ยากไม่ไหม เราเรียนไปด้วยกันเสร็จงานเป็นพร้มอ,อมกันอ่าทีนี้เรามาดูข้อสุดท้ายให้นักเรียนบอกชนิดและหน้าที่ของคำมุพบทในประโยคนักกีฬาต่างฝึกซ้อมอย่างเต็มที่เพื่อนำชัยชนะมาสู ประเทศไทยคำว่าเพื่อเป็นบุพบทอะไรลูกเพื่อบอกบอกความเกีประสงค์ครับบอกความประสงค์ต้นคำว่านำใครชนะใช่ไหมอ่ะคำว่านำเป็นอะไรคำว่านำคำคิยาาอ่เป็นกิยาคำว่านำคำคีิยา ครับข้อหนึ่งคำว่าเพื่อเป็นคำบุพบทบอกความประสงค์ใช่ไหมครับใช่คำว่าสู่สู่้ครกับคำว่าของลูกบอกความเป็นเจ้าของบอกความเป็นเจ้าของอ่าบอกความเป็นเจ้าของ,ของอเชื่อมคำว่าประเทศดดทดเป็นคำ หนน้ำาน้มอ่าก็สอมบ้านพักของเราอยู่บนภูเขาซึ่งมีทัตน์งดงามมากคำว่าของบอความเป็นเจ้าของครับบอกความเป็นเจ้าของเพิ่มคำว่าคำว่าฉันครับเอ้ยของเราของเราคำว่าคำว่าเรา เมื่อเราเป็นคำเขาคำสรรพนามคำสรรพนามอ้าวอยู่บนภูเขาคมากบนเป็นอุปบทบอกบอกตำแหน่งที่ตั้งสถานที่ครับกองตำแหน่งที่ตั้งสถานที่เชื่อมคำว่าภูเขาภูเขาซึ่งเป็นคำนามคำนาม อาข้อสุดท้ายคุณพ่อคุณแม่มักพาพวกเราไปเยี่ยมคุณปู่คุณ่าที่บ้านสวนเสมอคำว่าทีกที่เป็นบุพรพบทบอกตำแหน่งบอกตำแหน่งเชื่อมคำว่าบ้านคำคำนามคำนาม,านามยากไหม ไม่ยากครับไม่ยากเลยเห็นไหม